ลูกหลานจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่คือยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับ เข้ามา 1-2 ครับหมัด 1-2 แข้งซ้ายยอดเหล็กเพชรอ้าวมีหมัดสวนมาครับแข้งสวนขึ้นมาอีกทีครับ เตะนี่ครับเตะลักษณะจิกครับมวยญี่ปุ่นเนี่ยชอบใช้ด้วยครับ นี่ครับแข้งซ้ายหวดไปเหลือ1 นาทีครับ อุ้ยแข้งซ้ายชนขวาครับนี่ครับอุ้ยเตะกวาดเลยครับ ยอดเหล็กเพชร แข้งซ้ายยอดเหล็กเพชรอุ้ยมีอาการอ้าวโอ้รับแล้วก็นี่เตะพับในหมัด1-2แล้วก็แข้งอีกทีครับ เดินเข้ามาครับอุ้ย1 2 1 2 3 4อุ้ยมาเป็นชุดอ่ะไปข้อแข้งซ้ายอีกทีเอามีหมัดมากครับคาซุมานี่จะปักศอกจิ้มลำตัวอีกทีครับยอดเหล็กเพชรอุ้ยแข้งซ้ายตามอีกที ขอหนักๆอุ้ยเสียบเข่าสูงจริงๆครับจิ้มลำตัวแข้งซ้ายไปเตะแล้วครับตอนนี้โอ้ หมอนยันหลักครับ มั่นใจในเรื่องความชัดเจนของอาวุธครับนี่ครับแข้งซ้ายตัดล่างไปอีกทีครับ ซ้ายหนักๆจากร้อยเอ็ด ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับ